สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่าน แล้วสิ่งที่สำคัญไหน พี่เก่าเอามารีรันบัดนี้ เอามารีรันเรื่องอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องการบอกว่าหลับหรือไม่หลับใช่ไหม
อืม
เออ นี่นะคะ เรากลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ นะ นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ทำไมโกหกมาตั้งแต่เริ่มแรกครับ นี่นะคะ เราเป็นห่วงความปลอดภัยนะคะ ของน้องค่ะ นะ เราไม่อยากพูดค่ะ ไม่ขอตอบค่ะ เรื่องนี้ค่ะ ไม่ขอตอบค่ะนะ เจ้าหน้าที่นะคะ สอบสวนไปหมดแล้วค่ะนะ พี่เดียวสวัสดีครับ <laughs> บอกค่ะ บ่ขอตอบ บอกค่ะ โอ้ยตายแล้วเนาะค่ะเนาะ นะครับเนาะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่พูดความจริงนะครับ พี่น้อง FC มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงโกหกตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วฟังจากพี่สาวว่ายังไงนี้ ตุ๊กตาเคยไปเล่นที่สวนมัน ไปเป็นประจำครับพี่น้อง
พาไปเสียหญ้า
พาไปเสียหญ้ามันตลอดได๋บัดนี้ อ้าว ขนาดอดีตสามีก็ยังพูดว่าเลย วันที่เขาตามหาวันแรก
เคยเหีย
ตุ๊กตาเคยไป แต่กลับมาได้นะ แต่ครั้งนี้กลับมาไม่ได้ เพราะมีคนเห็นเขามาส่ง เห็นไหมครับ มันไปหลายครั้ง ทำไมไม่ใส่ใจไง อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าอะไร วัวหายแล้วมาล้อมคอกคือนี่ จะมาขอความเป็นธรรม จะมาทวงความยุติธรรม โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC จะไปโทษใคร โทษตัวเองก่อนไหมนะครับ พี่น้อง FC นะครับ
ขอความเป็นธรรมจากผู้
ข่าวช่วงแรกๆ นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรืออะไร เขาก็ยังสงสัยเลยนะ ทำไมถึงโกหก เขากับอึ้งเลยได๋ครับ พี่น้อง FC ในช่วงระยะเวลานั้นได๋
คนอยู่กับตุ๊กตาคนสุดท้ายอ่ะ
ใช่
ไม่ได้หลับก็ต้องเห็น
ใช่ ถ้าคนที่อยู่กับตุ๊กตาเป็นคนสุดท้าย ย่อมรู้ดีที่สุด ถ้ามีคนเอาไป
มันต้องเห็น
นะครับ
นี่ไม่เห็น ทำไมถึงบอกว่าไม่เห็น
เห็นไหมครับพี่น้อง FC
หลังจากนั้นก็ยังไปมาถามหากับพ่อพระเอก กับแม่นางเอกที่บ้านเลย ว่าได้เอามาไหม นั่นก็แสดงว่าไม่ได้เห็นว่าเขาเอาไป
ใช่ อะไรนางอ้วน มักดำๆ แน่ๆ ดำบอกชอบคนอวบๆ ฮะ อะไรพี่เก่า เจ้านั่นล่ะมาโทษผู้นั้นผู้นี้อยู่ เจ้ามักมันก็บอกรัก ก็บอกรักมาเลย
เออ โยนให้ผู้นั้น
โยนให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่ จักมักบ่มักแหละ เอาจนคลิปมันมาบัดนี้
บ่มีไผเว้าหยังดอก
เออ บ่มีไผเว้าหยังดอก บ่มีไผเอา ข้อยก็บ่เอา ยกให้เจ้าซะ ข้อยได้เมียอยู่ เออ นะ มันโสดก็เอาโลดนะ
โสดค่ะ เออ ออกข่าวออกสื่อใหญ่
เจ้าน่ะบุญสร้างแต่ปางหลังเด้อพี่เก่าเด้อ ซื้อเฮือนแถมซาน เออ ซื้องัวแม่ลูกพุ้นน่ะ ท้องแฮงคัก เออ
ซื้อเรือแถมพ่วง
แม่นแล้วบัดนี้ โอ้ย เสียฮอดได้อีก บัดนี้น้อยก็ได้ค่าดองอีกบัดนี้ น้อยก็สิได้เงินอีก 10 ล้าน 3 แสนนี่ เอาละแม่ หยิบเอาโลดได้ มันเมื่อฟ้าวเอาโลดได้
คิวยาวแท้เด้อ
เออ จักมักบ่มักแหละครับ เอาคลิปผู้สาวมาโปรโมทคู่มื้อคู่เว็น
กับแม่เฒ่า
เออ กับคลิปแม่เฒ่า บัดนี้เอาคลิปแม่เฒ่ามาโฆษณาให้คู่มื้อคู่เว็น หลงรักเขาพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นมาโยนให้คนนั้นคนนี้บัดนี้
แต่ละเว็นเห็นแต่คลิปผู้สาว
แต่ละมื้อแต่ละเว็นบัดนี้เอารูปแม่เฒ่า เอารูปแม่เฒ่ากับลูกผู้สาวมาบัดนี้ครับ มาเปิดสู่หมู่เบิ่งบัดนี้ เออ มาแสดงเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ มึงอย่ามายุ่งเด้อของกูเด้อ มันว่า บ่มีไผเอาดอก เอาซะเจ้านั่นน่ะ เออ นะ เอาโลดเจ้าน่ะ ข้อยได้เมียอยู่ <laughs> เออ นางตั้งค่าหัวข้อยแล้วว่าบ่แล้ว บ่ได้ตั้งล่ะ นะ เอาโลดเจ้าน่ะ บ่มีไผซิงเจ้าดอก ไปแย่งเจ้าดอก นะ หน่อยนึงแล้วเอารูปแม่เฒ่า เอาคลิปแม่เฒ่ามาเปิดแล้วบัดนี้ หน่อยนึงแล้วเอาคลิปผู้สาวมาเปิดแล้วบัดนี้ โอ้ย นะพี่น้องเอฟซี มักก็บอกรักตรงๆ โลดนะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง ตาม มักรักของดำไว้ มันบอกก็บ่มัก ก็บ่มัก ก็บ่เอา เอาโลดเจ้า เออ นะ เห็นบ่บัดนี้นะครับ พี่สโนว์ สวัสดีครับ <laughs> โดนแน่คุณใหม่ <laughs> เพิ่นรักเขา เออ บัดนี้เพิ่นเอารูปแม่เฒ่าผู้ใดครับ มาสู้บัดนี้ อ้าย บัดนี้ครับ ทั้งเอารูปแม่เฒ่า ทั้งเอารูปผู้สาวแล้วครับ มาเอาคลิปมาให้หมู่เบิ่ง ให้หมู่ไปติดตามแม่เฒ่ากับผู้สาวเพิ่นน่ะนะ นะ ให้เขาไปเบิ่งเด้ครับพี่น้อง มาโปรโมทให้อีกได้บาดนี้ เออ นะ เอาโลด มุ่นหลายแม่น เผลอๆ ก็สิได้ 10 ล้าน 3 แสนอีกนี่ นี่ก็ได้สิได้ค่าดองอีกบาดนี้ โอ้ย บ่ได้คั่วขี้คั่วเยี่ยวพอเอา พี่เก่าเอ้ย นะ ใหญ่แล้วบาดนี้ เออ เฮือนก็สองหลังสามหลังพุ้น ที่ดินดอนตอนหญ้าก็จะได้หน่อยติ นะ ทั้งป่าสงวนบ่ป่าสงวนก็ของมันเบิด มันพอเอาเท่าใดนะ ว่าทองก็เป็นกิโล 3 กิโล 4 กิโลพุ้น เขาสิว่าเป็นบาทเป็นสตางค์คือเฮาตินะ โอ้ย นะ แม่เฒ่าก็อยู่ต่างประเทศพุ้นบาดนี้ โอ้ย มันสิหาไสได้นะ ฮีบเอา <laughs> ไปทางใดแล้วบัดนี้ <laughs> ฮีบเอา นะ บ่มีเงินแต่งบ่ คือจั่งใด ดาวน์เอาซะก่อน บ่มีเงินแต่งก็ได้นะ ว่าเท่าไหร่ ฮะ นะ อะไรนี่ ตั้มกลั้นใจ รับเอาตะบ่ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว มีหมดได๋ ทรัพย์สงทรัพย์สินนั่นน่ะ ดินดอนตอนหญ้าบัดนี้ นะครับ ไฮ่นาสาโทบัดนี้ เฮือนก็สองหลังสามหลังบัดนี้ ลูกสาวก็ใหญ่แล้วบัดนี้ หน่อยก็ได้ลูกเขยบัดนี้ ได้ค่าดองอีกบัดนี้ โบ้ย นะ อีกหน่อยนี่ก็จะได้เงิน 10 ล้าน 3 แสนอีกบัดนี้
ที่สำคัญนะ ฮู้จักเจ้าใหญ่ในโต
แม่น ฮู้จักเจ้าใหญ่ในโตอีกบัดนี้
กว้างขวาง
ฮู้จักผู้นั้น ฮู้จักผู้นี้ ฮู้จักฮอดอัยการ ฮู้จักฮอดตัวตุ้นพุ้นบัดนี้ โบ้ย บ่แม่นธรรมดาได๋พี่เก่าเอ้ย รุ่งแน่นอน เจ้าเอานี่เอาโลด ถ้าบ่มีเมียนั่นเอาเลยนะ ข้อยบ่คามีเมียนะ ข้อยเอาแล้ว ข้อยนี่
อีหลีบ่ตั้ม
มานะ บ่อย่างลาวเอาอะนะ ข้อยมันได้เมียอยู่ ข้อยมีเมียอยู่ ข้อยบ่เอาดอกนะ นะ เอาโลด ถ้าเจ้าบ่มีเมียนั่นน่ะ หน่อยหนึ่งเพิ่นเอารูปแม่เฒ่าขึ้นมาโชว์หมู่บัดนี้
กูจะดิ้น
หน่อยหนึ่งเอารูปผู้สาวขึ้นมาบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง FC นะ <laughs> หลงรักเขาแต่ไม่กล้าบอก
หลงรักเธอเขาแล้วนะ แม่ยอดยา
เอา ตายแล้วบัดนี้ โอ้ย ตายพี่น้อง FC หลงรักเขาอีกแล้วบัดนี้ โอ้